ละพอจะเปิดประมาณกัง แจ้งสว่างสีค่ำคำ พอบักหำสูบพันลำ เมียซ้อยถ่าอยู่หลังบ้าน เมียซ้อยถ่าอยู่หลังบ้าน สวัสดีครับพี่น้องครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับคลิปยามหนูเฮา ใส่แส่ถิ่มไว้ จากหลังบนนี้พี่น้องครับ มาลุ้นกันมึง บริทายตอนใส่ให้มึง เมดละว่า โอ้ยห้อยเขากินอยู่ ห้อยเขากินอยู่ครับผม เที่ยวถิ่มไว้นี่ละ เฮ็ดคลิปมายามเอา กับอีกคลิปหลักเขา ลงผิดหวัง โอ้ บ่เขา ยามเอาซื่อๆ ขดขวยไหม บ่เข่าครับผม บ่เข่า อู้ เหมือน <coughs> หมดละวะพี่น้อง เดี๋ยวไปหลายตัวเดี๋ยวสั่งนี่ หนูบักหลาย เอีย เงียบแต่ เขาจักโตเลยบ่ บ่วงกับบ่แลนครับผม ใส่บ่วงไว้ กับกับบ่เข่า หวยกับบ่ขุดไม่ เมื่อดีๆล่ะผมว่า โดนอยู่ โดนอยู่ครับผม เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆหนึ่งแต้มนี่ว่าหนูขาต่ำเด้อ แม่นี่หลี หนูขาต่ำครับพี่น้อง นี่อะ เป็นหนูขาต่ำไปได้ หนูฟุกหมดแล้ววะ เหลือแต่หนูขาต่ำ เฮ้เฮ้หนึ่งแต้ม มาตรฐาน ช่องเรา บ่เข่าครับหมดแล้วพี่น้อง สั้นๆครับผมคลิปนี้ ยามมูที่ใส่ไว้ละ อ่ะ นี่ครับผม หนูขาต่ำตัวหนึ่ง ไม้นี่ได้ไปหลายตัวแล้วมันก็สิหมดแน่นะครับผม บ่วงก็ใส่ถิ่มไว้ นี่ห้อยขุดกล้วยใหม่ แจ๋วอยู่ ก็เลยไปเติมกันอยู่ อ่ะขอบคุณหลายๆครับเจอกันไหม คลิปต่อไปครับผม หนึ่งแต้ม <coughs> สวยๆจ้า ขาต่ำ